ชีวิตแสนลำเค็ญของโลมาตกเป็นเชลยของละครสัตว์พเนจร ใน INDONESIA ชีวิตของโลมาเชลยช่างลำบากแสนเข็ญ พวกมันถูกบังคับให้แสดงโชว์ที่เป็นอันตรายและไร้สมอง ตามแบบฉบับดาวดังของคณะละครสัตว์พเนจร รางวัลชีวิตอย่างเดียวของพวกมันก็คือปลาตายแค่ไม่กี่ตัว โลมาเหล่านี้จะถูกเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่จัดงานต่างๆ แสดงในสระว่ายน้ำพลาสติกที่เต็มไปด้วยน้ำทะเลเทียม ซึ่งมีระดับคลอรีนสูง จนสามารถทำให้ตาบอดได้ พวกมันจะต้องแสดงโชว์เสี่ยงชีวิต อย่างเช่นกระโจนผ่านวงแหวนไฟ เพลงเสียงดังสนั่นจากการแสดง และเสียงคำรามอันอึกกระทึกของผู้ชม สร้างความเจ็บปวดให้กับเหล่าโลมาที่รู้จักกันดีว่าเป็นสิ่งมีชีวิตอะคูสติก เมื่อการแสดงจบลง โลมาจะถูกขังในแหขนาดใหญ่ โหลดลงบนเปลผ้าใบกันน้ำ ก่อนจะถูกยกกลับไปที่รถบรรทุกเก่าๆ สนิมเขรอะเกรอะกรัง ในรถบรรทุกขนาดเล็กจะมีลังบรรจุน้ำไว้ครึ่งหนึ่ง เพื่อเป็นที่พักให้พวกโลมา ก่อนจะเริ่มวงเวียนชีวิตรันทดของดาราไร้ค่าอีกครั้ง บางครั้งพวกมันจะต้องเดินทางบนถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ นานถึง 14 ชั่วโมงอย่างทรมาน ไม่ใช่แค่โลมา 72 ตัวนี้ที่ต้องประสบชะตากรรมแสนเศร้า สัตว์ชนิดอื่นๆที่ถูกบังคับให้รับชะตากรรมแบบเดียวกันนี้ ยังรวมไปถึง นาก นกกระตั้ว และแม้กระทั่งหมีหมาที่ต้องขี่สำล้อ คณะละครสัตว์แบบนี้จะสามารถสร้างเงินได้กว่า 2 ล้านบาทต่อเดือน แม้ว่าโลมาจะเป็นสัตว์คุ้มครองใน INDONESIA แต่กฎหมายที่จะใช้เป็นบทลงโทษ รวมทั้งวิธีการตรวจสอบสวัสดิภาพและคุณภาพชีวิตของสัตว์ยังไม่มีประสิทธิภาพพอทำให้สัตว์ที่น่าสงสารเหล่านี้ยังต้องตกเป็นเครื่องมือความโลภของมนุษย์บางกลุ่มต่อไป